สวัสดีครับ ผมชื่อจอร์จ the Salesman คุณเบื่อปัญหาเหล่านี้หรือไม่กับการที่คุณจะต้องวิ่งไปขุดเหมืองคนเดียว แล้วก็ torch ของคุณนั้นไม่ได้ช่วยให้คุณเอาชีวิตรอดจากซอมบี้พวกนั้นได้เลย เพราะว่ามันแม่งเสือกเกิดมาก่อน แต่ไม่เป็นไรถ้าคุณเจอปัญหาเหล่านี้ เรามีทางแก้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมหลังจากที่ไปดูโฆษณาตะกี้มานะฮะก็เห็นว่าปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยนะครับปา torch ได้นะครับผมดูครับผมอันนี้จะมี item อยู่ 3 อย่างนะฮะอันนี้อยู่ในช่วง mod review กูลืมบอกไปนะครับผมมีอยู่ 3 อย่างนะครับผมนี่ฮะก็จะมีแบบ slime torch นะครับผมแล้วก็ clay torch นะครับแล้วก็ magma torch นะครับผมซึ่งแต่ละอย่างครับผมก็จะ craft ต่างกันนะครับแต่ว่าวิธีการ craft ก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าวัตถุดิบจะต่างกันครับผมนี่นะฮะเอา slime ball นะผมวางไว้ด้านล่างครับผมแล้วก็เอา torch วางไว้ข้างบนนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเอาดินเหนียววางไว้ข้างล่างครับผมแล้วก็เอา torch วางไว้ข้างบนนะฮะต่อไปก็เหมือนกันเด้เลยนะครับแต่ว่าแต่ละอย่างก็ผมจะมีวิธีใช้งานที่เหมือนกัน แล้วก็ประโยชน์ที่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทำแบบอันเนี้ยค่อนข้างที่จะคุ้มที่สุดนะครับผมแล้วถามว่ามันทำอะไรได้ครับผมเจ้าพวกนี้นี่ดูคร่าวๆก็น่าจะดูออกแล้วนะครับผมว่านวัตกรรมที่เราหมายถึงมันคืออะไรนะครับผมนี่นะครับมันจะเป็นพวกแบบเราสามารถปาไปได้ครับผมดูตรงนี้นะฮะสมมติว่าไอ้ตรงนั้นที่ผมไปปัก torch ตรงนู้นใช่ไหมฮะปรากฏว่าตรงนั้นมันไกลเกินไปครับผมแล้วมันมืดมากด้วยให้เรากดคลิกขวานะฮะมันก็จะปาไปปุ๊บมันก็จะแปะให้เราเนี่ยครับผมเป็นอะไรที่ Amazing Spider-Man มากเนี่ยฮะ มันยอดมากจริงๆครับผมดูฮะเราสามารถแปะได้ทุกอันเลยนะครับผมแต่ว่ายกเว้นว่าเราจะปาเข้าน้ำนะนี่ครับผมเราปาเข้าน้ำไม่ได้เฮ้ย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 ปาเข้าน้ำไม่ได้นะครับผมเหมือน torch ปกตินะครับผมว่าเราปาตรงไหนไว้ไม่ได้บ้างนะฮะไม่ใช่เหมือนว่าเราแปะไว้ตรงไหนไม่ได้บ้างนะครับจะเหมือน torch ทุกอย่างเลยนะครับโดยปกติครับผม torch นะครับจะไม่สามารถปักใบไม้ได้เดี๋ยวผมเอาให้ดูตรงนี้ก่อน แป๊บนึงนะ torch นี่ครับผมสังเกตนะครับมันจะปักใบไม้ไม่ได้ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะผมถ้าเราปาไปปุ๊บมันก็จะเด้งออกมานะครับผมเสียของฟรีๆนะครับแต่พวกแบบพวกนี้เราสามารถปาแล้วมันติดได้นะครับผมแล้วเวลาเราปาเนี่ยเราต้องระวังหน่อยครับผมเพราะว่ามัน เหมือนกับว่ามันปาแล้วมันจะเอียงลงมาครับผมค่อนข้างที่จะเหมือนจริงนะครับเวลาปาแล้วมันจะไม่มันจะไม่แบบไม่มันจะไม่แบบมันจะไม่เดินตรงๆไปอะครับมันยากตรงนี้ครับผม นะฮะแล้วก็วิธีการปาก็ง่ายๆครับผมก็กดคลิกขวามันก็จะออกไปแล้วนะครับผมถือว่าโอเคนะครับผม มีประโยชน์นะครับมันมีประโยชน์แล้วก็แปลกดีครับผมผมยังไม่เคยเห็น mod อะไรที่มันทำแบบนี้เลยนะฮะถือว่าแปลกดีครับผมแล้วค่อนข้างมีประโยชน์นะฮะสมมุติว่าผมต้องการเอาแปะไว้ข้างบนเงี้ยเราก็ปาไว้ข้างบนอย่างนี้เอาโอเคนี่ครับผมสุดยอดมากนะฮะ แล้วถามว่าพวกนี้มันแปะแล้วมันต่างกันยังไงมันก็ไม่ต่างกันนะครับผมหลังจากที่ผมบอกเอาไว้แล้วนะครับ สุดยอดมากนวัตกรรมของเราครับผม โอเคอะโอเคมากเลยนะฮะ สุดยอดจริงๆ เดี๋ยว ใช้ได้กับตรงไหนบ้างเนี่ย ใช้ได้กับทุกอย่างอะปาแต่ตรงนี้โอ้ได้หมดครับผม ปาได้หมดนะครับแล้วปาใส่มอนล่ะ โอ้โห ติดไฟเลยนะครับเอ้ยแปลกจริงอันนี้สุดยอดปาแล้วติดไฟนะครับมันเหมือนกับว่าเอาเฮ้ย ผมว่าต้องเป็นไอ้แมกมานี่เท่านั้นครับผมมันปามันติดไฟมันนี่เอ้ยโอ้โห พระเจ้าคนไฟลุกนี่คนค้างคาวลุกนะครับผม นี่ฮะ สุดยอดครับผมแต่รู้สึกว่าจะปาแล้วติดไฟแค่อันเดียวเลยฮะก็คือ เจ้าหมอนี่นะครับผมอันนี้นี่ผมปาแล้วมันก็ไม่ติดไฟนะสลามปาแล้วก็มันก็ไม่ติดไฟให้ผมนะแต่ว่า torch มันจะเด้งออกมานะครับผมยกเว้นนี้ปาแล้วติดไฟ เพราะว่าสงสัยมันผสมลาวาไปด้วยนะครับผม สุดยอดสุดยอดนะฮะนับว่า Amazing มากเลยทีเดียวครับผม โอเคนะครับผมก็ นวัตกรรมใหม่ของเราผมก็ขอจบลงไปก่อนนะครับสำหรับใครครับผมที่อยากจะได้ mod นี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ตรงลิงก์ด้านล่างนะครับผมเพราะว่ามันเป็น mod ที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับแล้วก็คนทำเขามีหัว create ครับผมค่อนข้างสร้างสรรค์เลยนะฮะโอเคนะผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะสำหรับวันนี้ผมนะผมมากครับ